พอคน นึกถึงกระเทยเรื่องนี้มา pop up ขึ้นมาทันทีเลยอะ
หรือคุณอยากคุยกับฉันเพราะฉันแบบไม่มีจูเหรอ
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะเอาอัณฑะฉันไปไหมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะผู้ชายบางคนอาจจะชอบแบบ ผู้หญิงมีงูก็ได้
เขามองเราไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งมองเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีครับบุ๊กBaBaBookนะครับก็วันนี้บุ๊กมีคำ3คำมานำเสนอครับคำแรกคือสวยขนาดนี้เอามดลูกฉันไปเถอะ คำที่2คือสาวสอง คำที่3ก็คือ ผ่ายังตัดยังเฉาะยัง วันนี้ครับบุ๊กชวนผู้หญิงข้ามเพศ4คนมาพูดคุยกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคำเหล่านี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะชื่อทีค่ะหรือว่าลิลลี่เรียนอยู่โรงเรียนวัดปทุมวนารามอยู่ชั้นม.3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตอกแตกค่ะ สุธีรัตน์วัฒน์บุญญา ปัจจุบันก็เป็น Senior Digital Marketing ค่ะ ให้กับคลินิกศัลยกรรมความงาม แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์
สวัสดีค่ะทีน่าค่ะ ธีรวัฒน์ทองมิตรค่ะตอนนี้ก็เป็น Content Creator นะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแลศิลปินนะคะแล้วก็เคยเป็นบก.ของนิตยสาร Prism Digital Magazine ค่ะ
สวัสดีค่ะ แคนดี้ปุญชลัตตาเลิศค่ะ Princess of Love จากเวทีการประกวด Miss Queen Rainbow Sky ปี 2018 ค่ะ อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ประสานงานชุมชนด้านสิทธิมนุษยชน และส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศนะคะ ของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยค่ะ
อันนี้ลิลลี่สะดวกใจแชร์เพศสี่มิติของตัวเองไหม
สะดวกค่ะ
สะดวกค่ะ
ได้ค่ะ
สะดวกค่ะ
โอเคเพศกำเนิดครับ
กำเนิดเป็นเพศ
เพศ
เพศ
ชาย
ชายค่ะ
ชายค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นเพศ
เพศหญิง
ผู้หญิงค่ะ
ไม่ได้นิยามตัวเองว่าเราเป็นเพศอะไร
ปัจจุบันคิดว่าเป็นเพศหญิงแต่อนาคตอาจจะไม่อยากจำกัดเพศแล้ว
แสดงออกเป็นเพศ
ผู้หญิงค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันในการแต่งตัวเป็นผู้หญิง
เพศหญิงค่ะ
เป็นเพศหญิงค่ะ
แล้วรักชอบเพศไหนครับ
รักชอบเหรอ จริงๆแล้วถ้า อันดับหนึ่งเราก็เป็นผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีมาเนี้ยเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วเฮ้ย เราไม่ได้ชอบแค่ผู้ชาย มันมาจากตัว MV เนี่ยมีผลมาก ก็คือว่าหลังจากที่กระแสตัวนั้นมันปล่อยออกไปอ่ะ มันเริ่มมี ทอมเข้ามาจีบเรา
รักชอบก็ไม่ติดเพศเหมือนกัน
งั้นตอนนี้พี่ทีน่านิยามเพศของตัวเองมา
จริงๆก็ เริ่มสนใจคำว่า queer นะ
มันไม่มีนิยามอ่ะสำหรับเรา
ไม่ค่ะ
ตัวเองนะคะก็คือผู้หญิงข้ามเพศค่ะหรือว่า transgender woman
สวยขนาดนี้เอามดลูกฉันไปเถอะ
ค่ะ
ครับเคยได้ยินคำนี้เนาะ
เคยค่ะแล้วก็แบบมีคนพูดกับเราแบบนี้คำนี้ตลอด
ส่วนใหญ่ถ้าพูดตรงคำนี้มันมาจากผู้หญิง ที่จะพูดกับเราโดยลักษณะที่ว่าโอ๊ยสวยจังเลยอ่ะหูสวยมากเอามดลูกฉันไปเหอะอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนจะแบบชื่นชมเนาะ
รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแบบว่าทำให้ตัวเองมีความมั่นใจกล้าแสดงออกในเพศของเราที่เราเลือก
เพราะอะไรถึงรู้สึกดีคำนี้มันมากกว่าคำชมปกติยังไง
เพราะว่ามันทำแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงทำให้เพื่อนแบบว่า เรารู้สึกแบบว่าเราสวย
แต่ในความชื่นชมมันมีความแบบ มันมีความ bias อยู่ลึกๆเหมือนกันว่าฉันผู้หญิงเธอคือ trans
คนน่ะเขายังผูกกับ เพศแค่สองเพศความเป็นผู้หญิงสวยอ่ะคุณต้องมีมดลูกนะคุณต้องมีรังไข่นะอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกไหมมันมีความคือเขาอาจจะไม่คิดหรอกว่ามันเป็นความ มันมีความหมายอันนี้ลึกๆอยู่ในคำคำนี้
รู้สึกว่ามันเวอร์ไปนิดนึง แล้วซึ่งมันจะเป็นเหมือนมุกโจของแบบ ของกลุ่ม อย่างพวกเราอะแบบเราก็จะแบบเฮ้ยเหมือนฉันเป็นหญิงแท้อะไรเงี้ยเขาจะแบบ อุ๊ย กระเทยก็เอามาเล่นกันแบบฉันอยากยกมดลูกให้แกว่ะอะไรเงี้ยซึ่งแบบในความจริงคือแบบว่ามันยกให้กันไม่ได้หรอก มัน ก็สวยก็คือสวยก็ชมอย่างอื่นเถอะโยจะมายกมดลูกให้ทำไมถามหรือเปล่าว่าฉันอยากได้มดลูกเธอไหม
พูดตรงกระเทยหรือ transgender ไม่มีทางมีมดลูกอยู่แล้วในความเป็นข้อเท็จจริงใน fact เนาะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะมายกให้เราอ่ะ โอเคมันอาจจะเป็นความที่คุณรู้สึกว่า please ชื่นชมว่าอยากให้คุณมีมดลูกจะได้เป็นผู้หญิง แต่ถามกับเราอ่ะ สำหรับเรามันไม่ได้หมายความว่าเรามีมดลูกเราเป็นผู้หญิง แต่ถามว่าคำคำนี้ถามว่า happy ไหมอ่ะก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ใช้เพราะว่ามันเป็นวาทกรรมที่มันรู้สึกว่าไม่ได้สร้างสรรค์อ่ะ
เหมือนเขาแบบเอาความจำกัดความของเพศอย่างเงี้ยค่ะไปชมคนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วควรที่จะชมที่ความสามารถมากกว่า
เดี๋ยวนี้ความสวยมันหลากหลายมากไงเราก็เลยรู้สึกว่าการที่ชมว่าสวยก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแต่ถ้ามีคนมาชมว่าเฮ้ยเธอเก่งเธอเป็นคนเก่งหรืออะไรเงี้ยมัน อิมพรูฟแล้วมันทำให้หมาเห่าไง มันทำให้หมาเห่าออกมา มันทำให้รู้สึกดีกว่า มากๆเพราะว่ามัน มองเห็นถึงคุณค่าของตัวเราแบบเขามองทะลุเพศของเราไปแล้ว
อุ๊ยหล่อจังเลยอ่ะเอาอัณฑะฉันไปไหมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะถูกปะ โอ้ มันไม่โอเคอ่ะคือคุณจะชมเขาในสิ่งที่เขาเป็นอ่ะก็ชมเขาไปสิแต่ไม่จำเป็นต้องแบบเอาแบบเหมือนอะไรนะแบบสิ่งที่มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะสำหรับผู้หญิงหรือสำหรับผู้ชายอย่างเงี้ยคือมันไม่ควรเอามาชมกันแบบนี้ค่ะ
คำว่าสาวสอง
ค่ะ
ครับ รู้สึกยังไงกับคำนี้บ้างครับ
ก็มันเป็นคำที่ถูกเรียกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มเลยก็คือแบบ กระเทยบ้างเนาะประเทืองบ้างแล้วก็ คือแบบถ้าแบบดูสุภาพอย่างเงี้ยก็เป็นสาวสอง
มันก็จะเป็นความรู้ว่าเขาก็เรียกกันว่าสาวสองเขาเรียกว่ากระเทยเป็นสุภาพกว่ากระเทยนิดนึง มันก็เรียกสาวสองดูสุภาพขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โดนจนชินไงคำว่าสาวสองอ่ะมันโดนมาตั้งแต่แบบ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เริ่มแต่งหญิง สาวสองและสาวประเภทสองอะไรเงี้ยมันก็เป็นคำที่เรียกกันมา
เรารู้สึกไงเวลาโดนเรียกด้วยคำนี้
ถ้าเป็นตอนเด็กสาวสองตุ๊ดกระเทยน่าจะเป็น category เดียวกัน ถ้าเด็กเลยเนี่ยเราจะรู้สึกโกรธเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเป็นเส้นทางนี้พอโตขึ้นมาก็คือรู้สึกว่าเหมือนอย่างที่บอกไปอันแรกคือเขาจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะมัน เฉยๆแล้ว
รู้สึกไม่ค่อยอยากให้ใครพูดเพราะว่ามันทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเขามองเราว่าเหมือนแบบว่าเขามองเราไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่ง มองเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันเป็นคำที่อยู่ในสังคมไทยมานานแล้วอะค่ะแต่ถ้าถามทีน่าก็คือใช้ได้แต่ถ้าจะเป็นการทางการหรือถ้าเป็นเรื่องที่จะ เปลี่ยนความคิดคนให้ใช้กันมากขึ้นคำว่าคนข้ามเพศเนี่ยตรงที่สุด
คือใครสาวหนึ่งอะใครสาวสองใครสาวสามอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องแยกด้วยเหรอเหมือนแบบเราไปชมผู้ชายอย่างเงี้ยอ้าวเธอเป็นชายแท้ชายเทียมอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเคถูกไหมคะคือแบบคือผู้ชายก็คือผู้ชายอะมันต้องแบบมีแท้มีเทียมด้วยเหรอ
สมัยก่อนที่พี่น่าทำ magazine นะคะก็จะพยายามผลักดันให้คนใช้คำว่าคนข้ามเพศอย่างเช่นใน The Face มีการพูดคำว่าคนข้ามเพศ trans ในรายการแทนที่จะใช้คำว่าสาวสองหรือกระเทย
ก็ไม่ได้รู้สึกติดอะไรเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะหาคำอะไร มาแทนให้มันสั้นๆแล้วมันเข้าใจง่ายๆมันก็กระเทยมันก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิด ก็ปกติประเพศหนึ่งในสังคมอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณ
อยากให้ใช้คำเป็นชื่อเราหรือว่าเรียกว่าคุณก็ได้ค่ะ
ถ้าจะสุภาพที่สุดเรียกเขาเลยว่าคนข้ามเพศ
ต่อไปนะครับคำว่าผ่ายังตัดยังเฉาะยัง
โอ้ยถามบ่อยถามบ่อยถามเรื่อยๆแหละบางทีแบบทัก message ทัก inbox มาแป้งยังผ่ายังทำหรือยังเฉาะหรือยังเงี้ยตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เคยค่ะ
แล้วเคยโดนถามไหม
ไม่ค่ะ
โอเค แล้วเรารู้สึกไงกับคำถามแบบเนี้ย
รู้สึกแบบว่าเขาอยากรู้ถึงข้างในของเรา แบบว่าอยากรู้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงเต็มตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
สมมติมีคนมาถามเราเราโอเคป่ะหรือไม่โอเค
ก็โอเคค่ะ
โอเคครับ เราคิดว่าเพราะอะไรเขาถึงถาม
เพราะว่าเขาอยากจะรู้ ว่าเราเป็นผู้หญิงเต็มตัวหรือยัง
ก็ จริงๆจริงๆมันจะมีสองนัยยะนัยยะแรกคือถามไปเพื่ออะไรก่อน ว่า ทำไมเขาถึงอยากรู้ ถ้า ในความอยากรู้นั้นมีประโยชน์เราก็จะรู้สึกว่าโอเคถามได้อย่างเช่นสัมภาษณ์เอาไปแบบไปเป็นวิจัยสัมภาษณ์นู่นนั่นนี่เนาะ
ถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ คือคำคำนี้มันควรที่จะอยู่ในแบบวงการแพทย์ หรือว่าการดูแลสุขภาพมากกว่า หนึ่งก็คือเป็นการเช็คว่าแบบแปลงไปแล้วเราควรจะต้องดูแลสุขภาพเรายังไง เราต้องดูแลช่องคลอดใหม่ยังไง หรือว่าการใช้ฮอร์โมน การใช้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย แบบไหนดีกว่า หรือว่าคนที่ยังไม่ได้แปลงอย่างเงี้ย คือเขาจะต้องแบบดูแลตัวเอง step ไหนอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
ก็เป็นคำที่ได้ยินตลอดนะถ้าสมมติว่าคือเราก็จะบอกว่า มันก็ต้องมีคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราบ้างที่เขาเข้ามาแบบจีบหรือเข้ามาอะไรเงี้ยหรือคนที่เขาแบบ อยากจะรู้ว่าบางทีไม่รู้จะอยากรู้ไปทำไมเนาะแบบว่ายังไม่ทันรู้จักเราเลยมาถามคือถ้าถามในการ อยากรู้เพื่อเอาไปเป็นข้อมูลอะไรเงี้ยเราก็ยินดีที่จะบอกแต่บางคนถามในการที่แบบว่า แล้วคุณจะอยากรู้คุณจะคบฉันเพราะฉันผ่าแล้วเหรอ คุณจะคบฉันเพราะว่า หรือคุณอยากคุยกับฉันเพราะฉันแบบไม่มีจูเหรออะไรเงี้ยมันเป็นคำถามที่ค่อนข้าง มันขึ้นอยู่กับว่าใครถามมากกว่า
ถ้าถามเล่นๆเราคิดว่าถามทำไมมันเหมือนมันแปลกลับกันเราย้อนกลับกันว่าถ้าเราถามกลับว่าเฮ้ยคุณ ใหญ่ปะ เฮ้ยคุณใช้อะไรอ่ะ มันเป็น conversation แรกที่คนคุยกันไหมอ่ะนึกออกไหม
คุณค่าของผู้หญิงข้ามเพศอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมาจำกัดเฉพาะแบบผ่าไม่ผ่าอย่างเงี้ย คือไม่ผ่าแล้วจะยังไงอ่ะหรือว่าผ่าแล้วจะยังไงอ่ะคือแบบกูว่าคนเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่อง private เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วเป็นเรื่องที่แบบ คนรู้สึกแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนข้ามเพศหรือเป็นกระเทยถามได้มันเป็นเรื่องที่แบบ ติดมากับตัวเพราะว่าฉันต้อง transition ยังไงแปลงเพศไหมมันเป็นเรื่องที่แบบพอคน นึกถึงกระเทยเรื่องนี้มา pop up ขึ้นมาทันทีเลยอะ
เราก็คงโอเคให้กับแบบ น้องๆที่เขาแบบอยากจะมาเป็นเหมือนโตมาแล้วเขาจะต้องใช้ชีวิตทางด้านเนี้ยเราก็คิดว่าเราน่าจะบอกเขาได้ว่าพี่ไม่ผ่าแต่พี่ยังอยู่ในคงพี่ใช้ชีวิตยังไงกับการไม่ผ่าอะไร
คือเราก็เข้าใจแหละว่าคือแบบคนที่เราสะดวกใจอย่างเงี้ยครอบครัวหรือว่าคู่ของเรา หรือว่าคุณหมอที่ต้องการดูแลสุขภาพของเราอันเนี้ยเราโอเคมากกว่า
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะพูดอ่ะ
เซ็กส์ก็เป็นสิ่งหนึ่งอะที่อยู่ในรูปแบบของคนที่รักกันใช่ไหมคะเขาก็ควรที่จะรู้เราเองเราก็ควรที่จะรู้ว่าแบบเอ้ยแบบฉันแปลงเพศแล้วนะคุณโอเคไหมหรือว่าฉันยังไม่แปลงเพศนะคุณโอเคหรือเปล่าเพราะรสนิยมของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะผู้ชายบางคนอาจจะชอบแบบ ผู้หญิงมีงูก็ได้ หรือว่าชอบผู้หญิงที่แปลงเพศแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่แคนดี้มากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณลิลลี่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ทีน่ามากครับขอบคุณครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำพูด3คำในวันนี้ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับแต่ยังไงวันนี้เนี่ยบุ๊กก็ต้องขอขอบคุณพี่แคนดี้พี่ทีน่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ลิลลี่แล้วก็พี่ตอกแตกมากนะครับที่แบบมาแชร์ความคิดความรู้สึกเรื่องราวต่างๆให้เราฟังเนาะ ก็ถ้าเกิดใครเนี่ย อยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BaBaBook ไว้ด้วยนะครับผมอ่ะก็ยังไงวันนี้บุ๊ก BaBaBook ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ บาบา
บ๊ายบาย
บาบา บาบา บุ๊ก โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ